โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อ อี พี ที่สองกันเลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็เติม FC Point ไปอยู่ที่ หมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็เปิด สุดยอดกัปตันนะครับ ได้โยนข้ามมาสมใจแล้วล่ะนะครับ ในส่วนนี้ก็มาลุ้นกันต่อที่ ตรงโบนัสถล่มทลายตรงนี้นะครับผม
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับซึ่งถามว่า พี่ป๊อปจะเติมให้ครบไหมนะครับ ลงลงไหนวะนี่ ลงบ่ได้เลยอ่าได้อยู่นะครับ จะเติมจนถึง สามหมื่นห้าพัน FC Point ไหมนะครับคือน่าจะไม่เติมแหละนะครับทีแรกเข้าใจว่าอย่างนี้ทีแรกเข้าใจว่าแค่เติมเนี่ยก็ได้ลุ้นเปิดแพ็คตรงนี้แล้วคือแค่แค่เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าด้วยความที่ อ่าพอมันจะต้องใช้ FC เนี่ยมันก็เลย ต้อง คือมันก็เลยเป็น อี พี ที่ที่ผ่านมานี่แหละนะครับจริงๆก็ไม่ตั้งใจจะเติมครับหรอกครับ <laughs> กะว่าจะเติม FC Point เพื่อรอกิจกรรมหน้าแค่นั้นเองแต่บังเอิญว่า มันไม่ไม่ได้อ่านดีนะครับไม่ได้อ่านคำว่าใช้แต้ม FC ไง คือโดยโดยที่เราผ่านมา กันมาก่อนเนี่ยมันจะเป็นแค่เติม FC Point เพื่อรับรางวัลใช่ไหมอย่าง ยู ซี บี โอ เนี่ยใครที่เติม สามหมื่น FC Point เนี่ยก็ รับ ยู ซี บี โอ ไปได้เลยในกิจกรรมกันก่อนแต่รอบนี้ อี เอ เขาเป็นการเป็นคำว่าใช้แต้มนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเติมปุ๊บเนี่ยจะได้ของรางวัลตามนี้นะไม่ใช่นะต้องใช้แต้มต้องใช้ FC Point ภายในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับแล้วก็ภายในอ่า อ่าสิ้นสุดมันจะมีอยู่ที่เจ็ดวันเนาะอ่า ดังนั้นอันนี้ก็จะเหลืออยู่สัก สามสี่ วันนะครับซึ่งเราก็เติมแค่นี้แหละนะครับไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำนะแต่ว่ามันมีแพ็ค ลดราคามานะครับถ้าเติม หนึ่งหมื่นหกพัน FC เนี่ยปกติมันก็ สามพันแปดร้อย ใช่ไหมเออแต่นี่มันก็ถือว่า เขาเรียกว่าเอายอดเติมเขาเรียกว่าอะไร เป็นแพ็คพิเศษนะครับเอาใจผู้เล่นหรือว่า <laughs> ลดราคาให้ อี เอ ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าแพ็คนี้คนคนก็เติมเยอะอยู่นะครับนะสุดยอดแต่ว่ากิจต่อไปเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งร้อยสิบสามไงบางคนเขาก็เออมองว่าเออ แพ็คนี้ยังไม่โดนเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปเติมแพ็คหน้าดีกว่าส่วนตัวก็มองอย่างนั้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็นี่แหละ อ่านผิดตรงนี้นะครับผมสรุปว่าใช้คำว่าใช้นะ ดังนั้นถ้าเติมเสร็จแล้วไม่ใช้เนี่ยตรงนี้จะไม่สามารถรับได้นะครับผมอ่ะดังนั้นวันนี้เรามาเปิดแพ็คตัวนี้หน่อยแล้วกันครับ มาอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะอันนี้คือเติมหนึ่ง เอฟ ซี point ก็ได้ของรางวัลตามนี้นะครับเงินสองล้านนะครับ อ่าเพชรห้าร้อยนะครับผม อ่าแพ็คนี้นะครับ ได้ลุ้นอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับถามว่าเป็นไงบ้าง มันมี rate การออกด้วยนะทุกคน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยมีแน่นอนนะครับแต่ว่าน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญคือพวกแพ็คนี้นะครับไม่สามารถขายได้นะนักเตะเหล่านี้นะครับผม ไม่สามารถขายได้นะครับ อ่า ก็ใครหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแบบเหมือนกิจเดิมอะที่แบบแค่เติมเติมก็ได้ของแล้วไม่ใช่นะครับต้องใช้ด้วยนะครับ แม่แต่ก็ไม่เป็นไรที่เพราะมันราคามันถูกดี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เองนะครับ มาครับ ไป walk ไหมไม่ walk เลย มันต้อง walk ที่แพ็คต้อง โอ วี อาร์ เท่าไหร่ นี่มันหนึ่งร้อยห้าไม่ walk หรอต้องหนึ่งร้อยหกขึ้นไปอย่างนี้หรอ อ่าโอเค ไม่ walk ครับผม โอ้แล้วหนึ่งร้อยห้าอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้ถ้าเราเติม หนึ่งพัน เอฟ ซี point นะครับก็ได้ลุ้น นักเตะนะครับเพชร หนึ่งพัน แล้วก็มาเชลโนอีกหนึ่งตัวนะครับไป หนึ่งร้อยห้าเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ ไม่รู้จะตรงปกหรือเปล่านะ ถ้าได้ ตัวดีๆก็ดีไป ขอให้ได้ตัวดีๆดุงก้ามาไหมดุงก้า ดุงก้ามาไหม เฮ้ย walk อยู่ walk อยู่ walk อยู่ เอาละเยอรมัน จี เค ไปเลยเฮ้ย โอ้โห เราก็นึกว่าโอลิเวอร์คานปะโถเฮ้ยแต่ว่าร้อยเก้าก็ไม่แย่นะบลูแมนครับผม ไม่แย่ไม่แย่นะครับได้ร้อยแปดสิบแต้มอยู่นะทุกคนเฮ้ย ไม่ถึงกับแย่แต่แค่ สะดุ้งนิดหน่อย ตรงที่คาดหวังว่าเป็นโอลิเวอร์คานทั้งนั้นนะเมื่อกี้ อ่ะ มาครับหนึ่งร้อยหกตรงนี้ walk แน่นอนนะครับเพราะว่าหนึ่งร้อยหกขึ้นไปเนี่ยมันจะ walk มันจะมีอุโมงค์ให้เรานะครับ มา หนึ่งแสง สอง มาแพ็คที่สามกันหน่อย โอ้เกือบไปแล้วนะครับ มาขอดุงก้าสักตัวหน่อยขอดุงก้าหน่อย ดุงก้าดุงก้าดุงโอ้โห อ้าวอังกฤษ อาร์ ดับเบิลยู เซาท์แฮมป์ตันใครอะ ดิบลิงดิบลิงดิบลิงครับผม แล้วก็ฮาร์เปอร์นะครับ อืม อ่ะ นี่ร้อยเจ็ดร้อยเจ็ด โอ้อีกหลายแพ็คอยู่นะ อันนี้เป็นร้อยแปดร้อยเก้าแล้ว ที โอ ที เอส หรอร้อยแปดร้อยเก้าเฮ้ยมันก็สุดอยู่นะนี่ร้อยแปดร้อยเก้านี่ ที โอ ที เอส นี่ อันนี้ต้องเติม ห้าพัน นะครับได้ลุ้นนักเตะ อีกาม ที โอ ที เอส ร้อยแปดร้อยเก้าเลยนะ แล้วก็ร้อยเจ็ดนะครับสามสิบแต้มแน่นอนการันตีแน่นอนว่าสามสิบแต้มขึ้นไปครับ ในส่วนของอ่า นักเตะกัปตันนะครับมันร้อยเจ็ด แต่ขอภาวนาว่าขอให้เป็นหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดดีกว่า ขอตัวดีๆมาหน่อยได้ไหม ครับ ได้ไหมจับ จับ เอาหน่อยหน่อยโอ้ยโยโยเกเรสเหรอเฮ้ยวิกเตอร์โยเกเรสว่าทุกคนจริง วิกเตอร์โยเกเรสร้อยแปดครับไม่ถึงร้อยเก้านะ อ่าตัวนี้ตรงปกนะครับตรงนี้ก็ตรงปกเหมือนกันร้อยแปดขึ้นไปนะครับวิกเตอร์โยเกเรส มาเชเลโนอีกสองตัวนะครับทุกคน อันนี้ได้ ห้าสิบอยู่แล้วนะครับตรงนี้ร้อยเจ็ดขึ้นไปมา เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ ซี นะครับ ดูซิว่าจะได้ไผ่นะครับผม มาเหมือนจะเหมือนอ่า อี พี นี้เหมือนจะเขาเรียกว่าดวงดีกับแสงที่สามนะ ดวงดีกับแสงที่สามนะครับ ดวงดีกับแสงที่สาม อ่ะ โอ้เยอรมัน ซี เอ เอ็ม โอ้โหใครวะเนี่ย โอ้โห ตรงปก ตรงปกเลยคนนี้ สามสิบแต้มบวกห้าสิบเป็นแปดสิบ โอ้ยอ่ะร้อยแปดถึงร้อยสิบเอ็ดนะ กี่กรัมแรกนาล็อกนะครับร้อยแปดถึงร้อยสิบเอ็ด ตัวนี้ร้อยเจ็ดนะครับ อันนี้ต้องเป็น หนึ่งหมื่น เอฟ ซี นะครับถ้าเราใช้ หนึ่งหมื่น เอฟ ซี นะครับก็ได้เปิดถึงจุดนี้เลย ร้อยสิบเอ็ด ถ้าเป็นแร็กนาล็อกเหรออยากได้ใครเหรอ คือคิดไม่ออกเลย เอ่ออาจจะเป็น อยากได้กองหลัง อยากได้โลลงบอง เอออยากได้โลลงบองว่ะ จริงๆ ซี บี อ่ะ ซี บี โลลงบองใช่ไหมโลลงบองแหละขี่กรรม ขี่กรรมแร็กนาล็อก ฝรั่งเศสไปเลย ฝรั่งเศสไปเลย อุ้ย ซี บี ป่ะเฮ้ย อืมนึกว่าคอมพานี เฮ้ยเดอะวินเทอร์ว่ะแต่ว่าไม่มีแต้มแล้วนะตอนนี้ก็ ร้อยแปดก็ร้อยยี่สิบแต้มนะครับทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ร้อยยี่สิบแต้มถือว่ามาเปิดเอาอะไรนะครับในการ ในการแลกนักเตะนะครับก็รอลุ้นสัปดาห์ที่สี่ว่าจะเป็นใครนั่นเองครับ ร้อยแปดร้อยเก้ากิจอควานะ กิจอควานี่ใครดังสุดนะเนี่ยโอ้จำไม่ได้แล้ว กิจอควาร้อยแปดร้อยเก้าอ่ะแต่ก็ไม่น่าใช้แล้วล่ะนะครับเพราะว่า <laughs> มันตกตกรุ่นไปแล้วนะครับ อืม ต้องมาลุ้นนักเตะกิจกรรม กัปตัน ขอเป็น ขอเป็น บราซิลแล้วกัน ซี ดี เอ็ม บราซิลไอคอนนะครับ คนอื่นเขาเปิดกันได้เยอะแยะนะครับขอเราบ้างสิ มาหน่อยสิดุงก้า ดุง ไม่โชว์ดุงก้าซะด้วยครับ เอาละใครวะเฮ้ยใครอะ ไม่ออกเลยโอ้อาซานะครับผม อาซาพร้อมดิลอเรนโซนะครับผมตัวดีตัวดีมาคอสอาลองโซ ดิลอเรนโซนะ อาลองโซนะครับ และสุดท้ายนะครับผม สุดท้ายท้ายสุด หนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเฮ้ยกินนี้กินนี้โอ้ กินนี้ไม่ค่อยมีตัวอะไรนะมีปลาแปลงเฮ้ยแต่แต่พูดถึงถ้าจะอยากได้จริงๆก็โอลิเซ่นะครับ อยากได้โอลิเซ่ในกิจกรรมแก๊สหลุด มา แล้วก็ขอเป็นสองคนนี้เลยแล้วกันนะก็เป็นดุงก้า ในกิจกรรมกัปตันนะครับแล้วก็แก๊สหลุดนี้ขอเป็นโอลิเซ่อ่า ดูซิว่าใครจะวอล์กนะครับผม มาโอลิเซ่คือร้อยสิบเท่านั้นไม่ได้ขอเยอะเลย โอ้โหแม็กทอมเหรอแม็กทอมมินีเหรอ พูแลมไม่ใช่ละ อืมตรงปกเลยฮะทุกคน วันนี้ตรงปกเลยโอ้โหคูลิบารี่ด้วยนะครับตรงปกเหมือนกัน อ่าประมาณนี้ครับผมสนนราคา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ นะครับกับร้าน DubbleP นะครับผมไปตามกันได้นะครับก็สามารถเปิดแพ็คนี้นะครับ จนถึง อ่าเกือบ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 อ่าเขาเรียกว่าลอง ลองของลองสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้แล้วก็เราไปเปิดตรงนี้ก็จะได้เงินมาอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ น่าจะประมาณพันพันสี่พันห้าร้อยล้านนะครับตรง ตรงนี้นะครับผม พอคิดว่าน่าจะดีสุดเฮ้ยแต่ตรงนี้ โอ้ ถ้าเราเติมอีกก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นอีกนะนี่มันไม่ได้จำกัดนะทุกคน ตรงนี้นะเปิดได้เรื่อยๆนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าจำกัด ครั้งเดียวนะตรงนี้นะครับ เปิดได้อีกนะใช่ไหม ไม่มีงบแล้ว <laughs> ไม่มีงบแล้วอ่าครับน่าจะใช่แหละนะครับ น่าจะใช่ทุกทุกแปดสิบแพ็คโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องนะครับ อ่ะฝากไปตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมในส่วนของการเติมแพ็คนี้ก็ทำออกมาได้สอง อี พี เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวไปขายของก่อนแล้วกันนะครับขอตัวไปแลกอะไรก่อนหรือว่าแลกเลยแลกเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะแยกย้าย ได้ใครมาบ้างนะครับเมื่อกี้นี้ อ่าเป็นตัวที่ขายได้นะเอ้ยขายไม่ได้นะ มีใครบ้าง นี่ตัวนี้นี้นี้ครับ นี่ ตัวนี้ออกมาสองเลยเหรอ มีใครอีก อ่าอันนี้โอยาสบองนี่ไม่ใช่นะมีบูมันนะครับ อ่าถ้าจะตรงนี้ก็สี่ร้อยนะครับอีกสี่ร้อยกว่าเลยนะครับผม ก็ถือว่า ได้อยู่นะครับแต่ถ้าเราผสมนู่นนี่นั่นล่ะ อืม ก็เกือบเกือบ สองพัน อยู่นะ ค่อยว่ากัน อ่าแรกเท่านี้เท่านี้ก่อนเอา เอาถึงแค่หนึ่งร้อยแปดก่อนนะ หนึ่งร้อยเก้าเก็บไว้ก่อนนะ ประมาณนี้เนาะ สองร้อยเก้าสิบไปก่อน อ่ะประมาณนี้ครับทุกคนครับไปตามกันได้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่หน้าครับสวัสดีครับ